วันนี้จะมาบังสุกุลให้คุณแม่แพร ทิดเพ็ง ซึ่งท่านได้จากไปแล้วครบ 34 ปีนะครับ ที่วัดพิชัยสงครามมาทุกปีนะครับ นี่คือพระอุโบสถนะครับ สวยงามมากด้านใน นี่คือเจดีย์นะครับ กำลังจะเข้าไปในพระอุโบสถนะครับ วันนี้ไม่ทราบมีพระท่านอยู่ไหม หลวงพ่อท่านอยู่พอดีนะครับ